สวัสดีฮะ ผมเฟิร์สนะครับ วันนี้ผมจะมาขาย ID เกมเหมือนเดิมนะครับผม ID นี้ก็ราคา 1,100 บาทนะครับ นี่เป็นไง สวยมากๆเลยนะครับ นี่อัญมณีสามเหลี่ยมบวก4นะ บวกทุกสถานะเลย อันนี้ก็อัญมณีบวกไม่อัญมณีสี่เหลี่ยมนะครับ บวก3นะ สวยมาก ตัวนี้ก็จี้ดักก็เยอะนะ ราคาไม่แพงนะครับผมนะ มีเพชรทองใน iOS ด้วยนะ ทองก็มีอยู่ 200,000 นะครับ แล้วก็เพชรก็มีอยู่ 4,557 เพชรนะ อันนี้ก็เป็นของ Android นะ ตามนี้เลยนะ ของ Android นะ ใน iOS ก็ตามที่พูดตะกี้นี้เลยนะครับผมเรามาดูใน ID เลยนะ ID ก็ ถือว่าสวยนะสำหรับผมนะ ใครที่จะซื้อไปเล่นก็ราคาไม่แพงนะ ช้าอดเหมือนเดิมนะครับ นานๆมาทีอ่ะไงเอาตรงๆเลย <laughs> เอาตรงๆเลยช่วงนี้นะครับนะผมขอชี้แจงหน่อยนะ ช่วงนี้ก็ LINE ก็ชอบมีปัญหานะครับผมนะ ผมแนะนำ ไม่ต้องผ่านกลางก็ได้นะ ถ้าจะซื้อกับผมอะจริงๆนะ เพราะว่า อาจจะซื้อกับผมไปแล้วให้คนกลางทำปุ๊บ พอพี่เข้าไปปุ๊บ LINE มันก็จะมีปัญหานะครับผมนะ อาจจะไม่เข้าอาจจะเข้าไม่ได้ว่าก็ได้นะครับ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนะยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับผมนะ เดี๋ยวนี้เต็มกลุ่มเลย ผมเห็นเต็มกลุ่มเลยนะครับ มันระบาดเยอะมากครับผม มันระบาดเยอะจริงนะ มันแบบว่าซื้อไปปุ๊บแล้วเข้าไลน์ไม่ได้อะไรเงี้ย จริงๆนะมันเข้าไลน์ไม่ได้นะ ผมไม่ได้จะโกงนะ มันเข้าไลน์ไม่ได้ครับผม แบบว่าคนมาขายปุ๊บเอารหัสให้คนกลาง คนกลางก็เข้าไปเช็คใช่ไหม เข้าไปเช็คเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บก็เอา ID ให้คนที่จะมาซื้อ เอา ID ให้คนซื้อปุ๊บพอคนซื้อไม่ได้อ่ะทำยังไงอ่ะจริงปะล่ะเหตุผลก็คือมันเข้าบ่อยครับผม มันเปลี่ยนอะไรบ่อย มันเปลี่ยนไลน์ไม่มันเปลี่ยนเบอร์ มันเปลี่ยนอะไรบ่อย เข้าสู่ระบบบ่อย เอาว่างั้นดีกว่า แต่มาซื้อกับผมก็มันก็ปลอดภัยกว่านะ 50-50 นะ แต่มันก็ปลอดภัยกว่า เพราะว่ามันไม่ได้เข้าบ่อยนะครับผมนะ มันไม่ได้เข้าบ่อยนะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะ ถ้าไม่อยากโดนนะ <laughs> แล้วก็ไม่อยากเสียค่ากลางแพงๆด้วยนะครับผมนะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผม ยังไงก็ระวังโกงระวังเกรียนด้วยเด้อ ไปตัวแรกนะครับผมนะ เป็น ฮันละยองนะครับผมนะ ฮันละยองนะ อัญมณีสวยมาก ผมบอกเลยนะครับ อันนี้อัญมณีสวยจริงนะ แล้วก็อีโวจูนี่ราคา 1,100 บาท ได้ไปก็ยังไงก็คุ้มๆนะครับผมนะ อันนี้ก็ อีโวบีฮันยอนลังนะครับผมนะ อัญมณีก็สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีโวกรนะ อีโวกรก็อัญมณีก็สวย นี่ประมาณนี้นะครับ อีโวอาชานะ ประมาณนี้นะ สวีทมิเมียน นี่ ป่าแล้วก็ดาร์กซิส อุ้ย อัญมณีสวยมาก นะครับผมนะ สวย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  ตัวละครก็มีประมาณนี้นะ มีเยอะมาก ราคา 1,100 บาท เอาอะไรมากนะครับผม ยังไงก็คุ้ม ได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับ นี่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลงไปในกลุ่มนะครับนะ เดี๋ยวลงให้ในกลุ่มนะ ยังไงก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ จี้แรกนะครับนะเป็น โอ้ย <laughs> พูดไม่ทันนะครับผมนะ บัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศนะครับนะ เชิญแล้วก็อันนี้นะ ออกเกาะ70นะครับ อันนี้ก็หมวกไทเทเนียมโจมตีนะ เมื่อกู้ก็ จะได้ตังค์นะครับผม แล้วก็ ดาร์กเรืออวกาศโร่นะ ตัดการ์ด40นะครับ แล้วก็ ถุงอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมตกใจผมว่ามีอะไรที่ขาต้องขอโทษด้วยนะ ตกใจจริง <laughs> สะดุ้งหมดเลยตะกี้ขอโทษนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะ ดาร์กถุงมือไททันนะครับผมนะ เมื่อตกยังพื้นที่ของฉันก็จะได้ตังค์นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปนับมัน อันนี้ก็ เรืออวกาศดับนะครับผมนะ อันนี้ก็โอกาส 50 เปอร์ดูด3ช่องนะครับ อันนี้ก็ คอ teleport นะครับผมนะ อ๋อเมื่อทอย double นะครับผมนะ ก็จะได้เงินนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ผมจะสรุปง่ายๆแล้วกัน อันนี้ก็เมื่อสร้าง landmark ก็จะคูณเหมืองนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ โดนก๊อปปี้ระเบิดนะครับ จากการ์ด75สวยมาก สวยสวยสวย เอาดีปะ อันนี้ไหมไม่ดีกว่า <laughs> ไม่ดีกว่าคิดยาวแล้วก็หมวกช้างนะ อันนี้ก็ไม่พูดเยอะแล้วกัน อันนี้ก็แกนแม่เหล็กของมุมตัดการ์ดนะครับ ดูดก็ป้องกัน ไอหลุมดำย้ายไปในเมืองไม่ย้ายไปในแถวก็เมื่อสร้างหลุมดำก็จะอันนี้นะ จะคูณเมืองนะครับ อีเวนต์ก็ประมาณนี้เลยนะอื่นๆก็ประมาณนี้ลูกเต๋าก็ประมาณนี้นะครับ มีให้เล่นเลือกเยอะกันเลยนะครับ นี่อัญมณีก็ประมาณนี้นะ สวยมากนะครับ ประมาณนี้เลย นี่เหมาะกับการปั้นแล้วก็ตบเพื่อนมากเลยนะ จริงๆนะ เหมาะมากนะครับผม เล่นด่านใดดีวะ เอาด่านนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราตัดไปในเกมกันเลยนะครับผม บ๊ายบายครับ ตัดมาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อันนี้ก็เจอผู้เล่น ใหม่ก็ว่าไปนะครับผมนะแต่เขาเซตเขาแบบ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
มันเล่นยากอะนะมันเล่นยากนะครับผมนะ โจมตีก็ยากไปหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ นี่ราคา 1,100 บาท ช่วงนี้ก็ราคาก็จะประมาณนี้นะครับนะ ไม่เกิน 1,500 1,400 แน่นอนนะ
ตาฉันแล้ว
ช่วงนี้นะ เพราะรับมาก็ไม่แพงนะครับผมนะ รับมาก็
3
ไปต่อได้ประมาณนี้นะครับผม ราคาก็ไม่ได้เอาอะไรมากนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอแค่ มีกำไรนิดๆหน่อยๆ อันนั้นก็พอแล้วนะ จริงๆ <laughs> พ่อก็ไม่ได้เอาอะไรเยอะนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
เราไม่ต้องสั่งแล้วกัน เราอยู่นี่นะครับผม เรารอเลย ประมาณนี้เลย ตึงนะสวยมากนะครับผมนะเซตแบบว่าคือสวยเลย
Double 2
ถ้าเติมตำนานไปนี่ก็สวยอะ <laughs> <coughs> โอ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เติมตำนานโอ้
การ์ด robot
เติมตำนานเติมตำนานเติมตำนาน
2
เติมตำนานไปนี่คือเอาเรื่องเลยนะจริงๆนะผมพูดจริงๆนะ
ย้าย
ถ้าเติมตำนานไปนี่คือสวยมากเลยนะครับผม ไปคอมโบมากนะ เห็นปะถ้าออกผีก็ได้ถอยต่อเรื่อยๆนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ขออนุญาตละกัน ขออนุญาตละกัน ขออนุญาตละกันนะครับขออนุญาตละกันนะครับ นี่ไงโดนนะครับโดนนะ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะครับผม มีอันนี้ถ่วงขาไปด้วยเชิญไปอีกทีนึง
ตาฉันแล้ว
ขโมยเมืองแล้วด้วยขอเบิ้ลได้ปะ ไม่ได้โอ้ถ้าเบิ้ลตะกี้นี้นะครับผมนะมาตกนี่ ยังไงก็ ซิวๆนะครับผมนะยังไงก็ซิวๆเลย
2
นี่เป็นไงอันนี้ออกนะครับผมนะหมวกโจมตีออกนะคอมโบมากคอมโบโหดจริงสำหรับผมนะถ้าจูนี่โดนใน turn นึงอะโอ้โห จริงจูนี่โดนนะผมว่านะจูนี่โดนนะครับผมนะยังไงก็โดนนะเพราะว่าโจมตีน้องโหดมาก โหดจริงๆนะคอมโบแม่งอย่างหนักนะครับพี่ๆ หนักมากคอมโบสุดจริง ทอย12ไปครับจังหวะนี้โอ้ได้10ครับไม่เป็นไร เราอาจโดนได้นะแต่เรามีป้องกัน4ครั้งคงไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ เคเราดักเมืองเขาไว้นะ อาจจะมาดูดเราก็ได้ ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย ไปทำไมอ่ะ เราอาจจะมานี่นะประมาณนี้ เราช่องนี้12 12แล้วก็เบิ้ล2นะครับ12เบิ้ล2นะไอ้เหี้ยได้บินอีกแล้วนะ
การ์ด robot
ได้บินเยอะเกินนะครับได้บินเยอะเกินนะ บินเยอะจัดบินเยอะจัด ไปครับเบิ้ล12ไปนะ
12
ลุ้นเหมือนกันนะว่าจะได้หรือเปล่าถ้าแบบตกนี่ก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีพอมีตังค์อยู่นะ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2ไว้ไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโดนครับโดนโดน
ใช้การ์ด
โดนครับขังด้วยโดน เหี้ยโดนสิครับจังหวะนี้ อุ้ยประมาทไม่ได้เลยนะประมาทนี่คือตายห่างเลยนะพี่ๆ ตายห่างเลยนะ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ขอยาละกัน โอเค <laughs> อันนี้คือผมทอยโง่เองนะพี่ๆนะ <laughs> อันนี้คือผมทอยโง่เองนะขอโทษด้วย ก็ไม่ครับก็เจ็บอยู่ครับน้องก็เจ็บอยู่นะเจ็บก็บ้านะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็เจ็บก็บ้าแล้วครับ ก็เจ็บก็บ้าแล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล สวยมากสวยมากทอยดีนะทอยดีนะ ทำเป็นเหล่นไป11สวย11ก็ได้11ก็ได้11ก็เฟล
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มาดิครับน้อง แค่นั้นแหละ ดมบ้าบูไปครับจังหวะนี้ มาดิครับ มาดิครับจะล่วงไหมครับจะเอ้า เขาขโมยได้ไงอ่ะ ว่าอยู่ขโมยได้ไง ผมล็อกเมืองไว้แล้วขโมยได้ไงไม่รู้ ไม่เป็นไรมันน่าจะบั๊กนะ
2
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ โดนสิครับแบบนี้ก็ โดนสิครับเป็นไงครับ เป็นไงครับพี่ๆครับเป็นไงตึงเป้าตึงเป้า เล่นง่ายบอกโหดด้วยจริงโหดจริงนะสำหรับผมตัวเนี้ย โหดจริงนะครับเป็นไง สามารถไปไต่แรงกันได้นะไปไต่ลีกกันได้นะครับผมเดี๋ยวทีเด็ดผมจะเอาดูท้ายคลิปนะทีเด็ดนะ ทีเด็ดก็เป็นอันนี้นะครับผมนะที่ยังไม่ได้รับนะยังไม่ได้บอกใครเลย นี่ทีเด็ดนะครับผมทีเด็ดนะทีเด็ดคือตัวนี้เลยคลิกเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ไปรับกันเอาเองนะไปรับกันเอาเองนะไม่รับให้นะ ไปรับเอาเองนะไม่รับให้นะครับ ไปรับเอาเองเด้อ เป็นไงเป็นไงประมาณนี้นะครับผมนะ พี่ๆคนไหนที่สนใจก็สามารถทักเฟซนี้มาได้เลยนะครับเฟซนี้นะ Ratchanon Intham ภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับผมยังไงก็ รับกลางรับซื้อเหมือนเดิมนะครับผมนะยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ ซื้อขายก็ระวังกันด้วยนะไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะบ๊ายบายครับ